สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรอยู่ที่ บ้านไม้ชายเลนนะคะ อยู่ที่คลองโคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมาลงเรือไป ไปกระเตงกันนะคะ ไปทานข้าวเที่ยงที่กระเตงนะคะ คุณผู้ชมคะ เมื่อกี้เราไม่ได้เดินมาตรงนี้ไง อันนี้เป็นที่ขายของ มีกางเกงขาสั้นด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้เตรียมกางเกงขาสั้นมา แล้วก็ต้องการจะไปปลูกป่าชายเลนนะคะ เขาก็มีกางเกงขาสั้นขายนะคะ ไปเราไปลง
ไปลงเรือแล้วครับ
ไปลงเรือเลย นะคะ อันนี้ทางไป ทางไปกระเตงนะคะ ก็ผ่านรีสอร์ท รีสอร์ทของของเขาไปนะคะ ก็ ไปอีกไม่ไกลนะคะ ออกจาก ออกจากรีสอร์ทไปไม่ไกลอะค่ะคุณผู้ชมเป็นกระเตงของรีสอร์ทเขาเลยนะคะ ก็คือใครจะไปปลูกป่าชายเลน อะไรก็ไปว่าไปนะคะคุณผู้ชมคะ วันนี้ป้าพรก็ พามาเที่ยว ไปไหนคะไปไหน
ไปกระเต
ไปกระเตง
ง แล้วก็ไปปลูกป่าชายเลน
เนาะไปปลูกป่าชายเลนนะคะ
ใครสนใจจะปลูกป่าชายเลนตามมา
ตามมาไปเลยตามไปตามไป ก่อนจะตามไปก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาครั้งแรกก็กดติดตามนะคะ
อ๋อ และ และและเดี๋ยวจะไปงมหอยแครงกันด้วย
อ่าไปงมหอยแครง ก็เดี๋ยวดูซิว่าจะได้หอยแครงเยอะไหมนะคะ
นี่นี่นี่บ้านข้างหน้านี่กุ้งแห้ง
อ๋อ
กุ้งแห้งอย่างดีราคาถูก
ใช่ใช่ถ้าเกิดใครมานะใคร
เออเนี่ยในบ้านนู้นน่ะ
ใครสายกุ้งแห้งชอบกุ้งแห้งบ้านนี้กุ้งแห้งทำเองนะคะ
นี่ชาวประมงทำเองเลยนี่ประมงทำเองบ้านนี้เลย
ไม่ใส่สี นี่
นู่น
นี่มีกะปิด้วย
เห็นไหม มีร้านตั้งอยู่นู่นนู่น
อ่าน่ะข้างหน้าน่ะ
กะปิคลองโคนนู่น
น่ะกะปิคลองโคนเจ๊บุญช่วยนะคะ ทางไป แล้วก็เดินไป
ปลูกป่าชายเลน จับหอยแครงกันมาแล้วก็
ฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะเขากลับมาแล้วมาล้างตัวกันแล้วใครที่จะไปใหม่แล้วมาเลือกนี่ก่อนเลย
ฮัลโหลทดสอบทดสอบ นะครับเดี๋ยวใส่เสื้อชีพก่อนนะครับทุกท่านเลยนะครับระหว่างลงเรียนเดี๋ยวรับน้ำดื่มด้วยนะครับท่านละหนึ่ง
เลือกเสื้อชูชีพก่อนเลย
เลือกชูชีพเลือกชูชีพอันนี้
ขวดนะครับ
โอ้ยไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กอะ
อ่าเอาเอาไซส์กลาง อันนั้นใหญ่มาก นี่ก็ใหญ่มาก
ฮัลโหล
เนี่ย
ตัวเล็กอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยได้เนี่ย
นี่ของเด็กๆ
ฮัลโหล
ฮะ ได้แล้ว มาเดี๋ยวใส่ให้อ่ะ เอานี้ออกก่อน
เราไม่ว่าง <laughs> เราไม่ว่าง
อันนี้ออกก่อนเออนี่ อ่ะ มา
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เอาแค่นี้ก่อน อืม
นะครับเรือลำแรกนะครับเก้าท่านนะครับ
ยังไม่มาเลย
พร้อมแล้วเดินลงได้เลยนะครับเก้าท่านแรกนะครับ
เรากำลังลงเรือค่ะคุณผู้ชม
อ่าแล้วกล้องไปอยู่ไหนอะลงเรือ
นี่ค่ะหน้ากล้องหน้า
โอ้ อ่ะลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อนอ่ะ
เราลงเรือแล้วนะคะคุณผู้ชม
ลงเรือแล้วลงเรือแล้วลงเรือแล้ว
เรือออกแล้ว เราไม่แน่ใจว่าไม่เราเพราะว่าโดนเสื้อมันบังอยู่แล้วแหละ ไปแล้วลงเรือแล้วนี
เราเราจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะให้ตัดตัดคลิปก่อนนะแล้วเริ่มใหม่
่
เพราะเดี๋ยวมันจะต้องไปปรับซ้ายขวา
ใช่ค่ะ โอ้
ดูดิ นี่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 ไม่ต้อง
เราจะไป
ต้นหน้าบ้าน
กระเตงนะคะแล้วก็เราจะไป ปลูกป่าชายเลนนะคะแต่ว่าเรา ใส่ยังไม่ได้ลงเพราะว่าเรามาเห็นกางเกงขาสั้นช้าไปคุณผู้ชม
นี่คือคลองโคน
คลองโคน
คลองอันนี้ชื่อว่าคลองโคนนะ
ไม่ต้องอายนะ
คลองโคน
เอากล้องหน้าดูบรรยากาศ
คุณผู้ชมคะ นี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศอ่า ริมคลองข้างคลองนะคะก็จะมีบ้านนะคะ บ้าน ข้างๆคลอง ก็น่าจะก็มีสองฝั่งเลยนะ
นะต้องสูงดิสูงแล้วจับสองฝั่งซ้ายขวาจับไปหน้าเรือ
เดี๋ยวทีนี้ก่อนนะคะมันเยอะ เด็กเด็กขาดแล้ว เราจะบรรยากาศข้างหน้า เพราะว่ามันออก
โอ้ต้นโกงกางใหญ่มากเลย ต้นโกงกางเบ้อเร่อเลย อย่างกับต้นไทรบ้านเรา
แน่แน่ต้นไม้นั่นแหละเดี๋ยวเราไปปลูกข้างๆเขาจะมีปลูกให้อะ แต่ยังต้องออกตรงนี้ไปก่อน ใช่เดี๋ยวเขามีที่ปลูกแล้ว ของบ้าน แต่แล้วออกไปก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีบ้านคนเลย
พี่ พี่มนทาพี่ปัญญาสวัสดีกล้องหน่อยเย้ เอาเอาเห็นพี่หน่อยค่ะเอาสวัสดีหน่อยเย้
ไม่สูงสูงเลย
ใช้สูงสูง
เออ นี่มันก็บังไปหมด
เดี๋ยว มันมันใกล้ไงมันจะใกล้พี่เขาอ่ะ เออคิดว่าน่าคิดว่าน่าจะร้อนไม่ร้อนเนาะ มันมีมันเป็นลมเย็นๆไง
อันนี้หมู่หมู่บ้านชาวประมงคลองโคนนะด้านซ้ายมือ เรากำลังจะออกปากอ่าวแล้ว ข้างหน้านู่น
นี่นี่แหละที่จะปลูกป่าเนี่ยจะแข่งออกมา ออกมา เดี๋ยวเขาว่าแล้วมันขึ้นเราเอง เออ ใช่แต่
แต่วันนี้เราเรามาเจอนะช่วงน้ำขึ้นนะ
โอ้ยไม่จะเข้าไปเราเรามาสายแล้ว
เอาช่วงน้ำขึ้นนะคะ วันนี้เรามาเจออันนี้ก็เป็น
ถ้าน้ำขึ้น
โอ้ไม่ได้อยู่นะตอนปโทเรามันเช้า
โฮมสเตย์นะคะ โฮมสเตย์เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อ่าปกติเราเคยมาเจอช่วงน้ำลง
เออน้ำเยอะ
ครับ
ต้องมาตอนช่วงน้ำลงแล้วลงที่เคนโอ้
โฮมสเตย์ก็ได้บรรยากาศนะคะ
อ่าเราเคยมาเจอช่วง
โห
ลงมาใน
น้ำลงไงมีร่องน้ำไปหน่อยเดียว
ในน้ำเลยนะคะจมมาในน้ำเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
แค่นี้ไอ้ที่เราไปโฮมสเตย์นะพี่เราไปกันที่โคนนั่น
โอ้โหสนุก
ก็นี่แหละมัน
แหละไปกันที่โคนมันแห่กัน
น้ำมันลงไงตอนนี้น้ำมันขึ้นมันท่วมหมดเลย
เราสายแล้ว แห่กันที่โคนแล้วโอ้โห สายแล้วก็ลงมาเรียนที่โคน
ตรงโคนนี่แน่
แต่เราก็ต้องมาเนี่ยเรื่องกันหมดเลยแล้วนี่ ยังมีไฟอยู่ตอนนั้น
ต้นโกงกางเหรอ
ตอนนี้ไฟก็หม้อลง
ต้นโกงกาง
ต้นโกงกางค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีโกงกางในยาวไปยันนู่นเลยยาวตลอดนะคะสองข้างทาง
สองฟากแหละ
ตกกลางว่าไง
ก็ โกงกางเขาเรียกป่าโกงกางอ่ะ
เพราะอะไรยังมีรากตรงกลางเลย
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ใช่โกงกางเนี่ยใบสีไม่เหมือนกันโกงกางมันสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นมันๆเนี่ย
อ่าสรุปไม่ใช่
ดอกดอก
เออแต่ไอ้สีเขียวอ่อนๆเนี่ย
แหม่ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ต้นอะไร
ดอกดอก
อันนี้ต้นอะไรอะคะที่ข้างๆเนี่ย
นี่ครับนี่ต้นแสมต้นใหญ่ๆ
อ่าสแหมนะครับ
อ๋อต้นแสม
ตรงกลางใบจะแหลมๆยาวๆ
อ่า
อ๋อโกงกลางใบจะแหลมๆ
ที่เรา
อ่า
ยาวๆอ๋
ปลูกเนี่ยเขาเรียกต้นโกงกาง
อ่านี่ไงนี่มันมีสแหมปนอยู่ด้วย
อแสม แสมมันปนกับโกงกางนะคะคุณผู้ชม
ก็ตรงกลางนะ
มันไม่ใช่โกงกางทั้งหมดนะคะ
ไล่มันก็ตรงกลางแต่ร้านเรื่อยๆกันเหมือนกันค่ะเยอะ
ใช่ครับ ต้นแสมใบจะเล็กกว่าสีเขียวอ่อน
แต่เป็นร้อย แต่เป็นร้อย เหมือนแค่บ้านเราก็ นาข้าวอะไรนาข้าวอะไรเป้าข้าวเออ
อันนี้เป็นเรือนอะไรอะคะ
อันนี้ก็คือสองข้างทางเนี่ยเขาเลี้ยงหอยแครง
โบราณ
แต่อันนี้เขาปลูกเขาเรียกกระเตงภาษาชาวบ้านเรียกกระเตง
นี่เป็นน้ำ
อ๋ออันนี้คือกระเตง
อ๋อนี่ก็กระเตง
นี่ก็จะตี
ครับ
กระเตง
อ่า
ตรง
เนี่ยกระเตง
เสาเป้าเนี่ย
นี้เราเป็นขอบเขตที่
อันนี้กระเตงเล็ก
บ้านเราก็ห้างนา
เขากั้น
นี่สำหรับคนนอนเนี่ย
อ๋อกระเตงที่เขาแล้วเขาก็มี
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงหอยแครง
มีเสากั้นไว้เขาเลี้ยงหอยแครงใช่ไหมคะเลี้ยงหอยแครงแล้วเขาก็มีเขตของเขาอยู่นะคะ
บ้านเราก็ห้างนานะห้างนาบ้านเรา เออเห็นจะเป็นเสาอยู่นะคะคุณผู้ชมเขาก็เลี้ยงหอยแครง
เดี๋ยวนี่มันเขต
เขตของใครเขตของมันเขาก็จะมี
เออ เหมือนเป็นเป็น
กั้นไว้
เหมือนเป็นรั้วกั้น
อ่ามัน
บอกเขตเออ
มีรั้วกั้นเขตของใคร ใครเขาก็จะรู้กันนะคะว่าเขตนี้เป็นของใคร
เออว่า ล็อก ล็อกนี้ของใครล็อกนี้ของใคร
อ่าประมาณนั้น
หอยแครง
ก็แถบนี้ก็จะมีกระเตงของที่น่าจะเป็นเจ้าของนะคะคุณผู้ชมเราก็เป็นกระเตงของกระเตงเขานี่น่าจะบรรยากาศดีนะคะ ขึ้นไปนอนข้างหลัง
อ่าเนี่ยกระเตงกระเตงเล็กๆเป็นแถวเลยกระเตงเล็ก
อ่า ฮะ ล้าง
ถ้าถ้าที่เราเคยเข้าไปในช่องเนี้ย
อ่านี่กระเตงค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยแหละเราเข้าไปใน
กระเตงก็เป็นกระเตงของฝั่งนี้เขาก็จะมีเสาเสาของเขาเลี้ยงหอยแครง
เนี่ยรอยเขาก็ปลูก
เขตของเขาอยู่ไหนเขาก็เอาไม้ปักไปนะคะ
ปลูกโกงกางเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขตของเขาแค่ไหน
เนี่ย แต่ว่าเราปลูกข้างใน
แต่มันจะมีกระเตงไปเป็นเรื่อยๆแหละค่ะว่า
ครับ อันนี้นี่เราเขาปลูกใหม่เนี่ย
อ่าตรงไหน อ่าเราจะเลี้ยวไปปลูกป่าชายเลนแล้วนะ
ไม่
อ่าเราก็เลี้ยวนะเราก็เลี้ยวนะเนี่ย
คะคุณผู้ชม เราเลี้ยวค่ะ เพราะว่าข้างหน้านะคะปลูกป่าได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วลูกลูกทีมเราไปไหนหมดเราไม่มาต้อนรับเลย
วันนี้ป้าพรก็พาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
เออ
ออกมานอกพื้นที่นะวันนี้นะคะ
ปกติมันมายืนต้อนรับอย่างนี้เลยนะ
ก็
ลิงไปไหนหมดละคะ
ออกมานอกพื้นที่
ลิงไปไหนหมด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอครับ
เดี๋ยวก็เจออ๋อ
ลิงเขายังอยู่ในบ้านอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเลาะลงไปเรื่อย
ปลูกในช่วงเดียวกับเราไป
ที่เดิมนะเนี่ย อ่าเนี่ยค่ะ ข้างหน้านี่คือ
เออใช่ฮะ
อ่ามีชุดก่อนเขาก็มาปลูกป่าไว้หรือเปล่าน่าจะใช่
เป็นเนี่ย ปลูกกันเต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราเข้าไปในคลองเล็กเนี่ย
โอ้นี่ซอยเราปลูกนี้เราเรา
เข้าไปเลยค่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยคลองเล็กข้างหน้าเนี่ยที่เราเข้าไป
โคนแพง
เออ
ปลูกป่าชายเลนเมื่อคราวที่แล้ว
นี่ไงเอโคนโคนผ้าเลย
เนี่ยนี่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเนี่ยให้ปลูกป่าชายเลนได้อีกนะ
ลงไปปลูกนี่ดูเจอโคนบ้านของฝากกันเพื่อแล้ว
โอ้ดูปลาเต็มเลย ปลาเยอะมาก
แต่ตอนที่ขึ้นไปที่เข้าไปปลูก
เฮ้ยปลา
เนี่ย
ขางๆนะเป็นปลาอะไรอ๋อเอ้ยปลาอะไรตัวใหญ่จัง
เข้าไป้ข้างใน
ปลาเยอะมาก
เอ้ยเอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลาตีนไหมปลา
ปลาตีนปลาตีน
ปลาตีน
ตีน
ปลาตีนนั่นนั่นปลาตีนนั่นเห็นไหม
ปลาตีนปลาเท้าค่ะปลาเท้า
อ่า
ปลาเท้า
ลูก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 
<laughs> นั่นนั่นดูปลาตีนน่ะ
จับไปให้คุณสำราญ
อ่
เอ้ย
ตัวสิ
า
คุณสำราญดีใจใจ
เนี่ย
ถ้าคุณร้านจับไปให้
อ๋อ
เดี๋ยวไปแกงส้มคืนเอาปลาตีนไปให้
อันนี้คลองซอยนะ
จะได้นอนบ้านนะป้าเราปลาตีน
คลองซอยใช่ไหมไม่ได้คลองใหญ่
คลอง อ่าคลองที่ซอยออกมา
อ่าคลองซอยออกมาเพื่อที่ปลูกป่าชายเลน
มาลงมาอ่าลงปากแม่น้ำ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปลูกป่าแล้วเมื่อกี้นี้เราต้องก็ตรงไปนะคะ
เมื่อรอบที่แล้วเรามาปลูกกันไปลึกกว่านี้อีกนะไปนู้น
เราเราเข้าไปข้างในเนี่ย เราปลูกแล้วเราไม่ปลูกแล้วนะรอบ
แล้วให้เขาปลูก
อ่านี่ค่
เนี้ย
นะ
ะ
เราลงไม่ได้เราปลูก
อันอันนี้ให้รุ่นน้องๆปลูกมั่งเถอะ
ใครจะลงไปปลูกป่าก็ลงได้เลยนะคะนี่
ที่ต้นไม้อยู่ข้างหน้านั่น
อ๋อเอามาแล้วเหรอฮะ
ใช่อ่ะ ให้มาเป็นลำๆเลย
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะโอ๊ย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 โยกโยก
ก็มันโยกเยกอ๋อเขาช่วยเรา
เราทีมทีมเราก็คงจะปลูก
ตรงนี้แหละลงเท่านั้นแหละ
ปลูกต้นโกงกางกันบริเวณปากแม่น้ำไอปากคลองนี่เองนะครับปากคลอง
อ๋อพวกลุงลุงพอปลูกแค่นี้แหละเขาไม่ลุย
นะฮะ ตรงนี้ นะ <laughs> ฮะตัวนี้อีกสองอีกสองลำนะก็จะปลูกตรงฟากหนูนะครับฟากทิศใต้ นะฮะ
นั่นแหละ
อันนี้อันนี้ทีมเราคันลำเรา
โอ้ลงไปเลย แกลงไปนั่นแหละหนูก็ลงไปอย่างเงี้ยนะ
เราเรา พอนำไปแล้วพอนำไปแล้ว
ไม่ถ้าถ้าเดินมาก
หนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยหมวกแดง
ๆไม่มีไม่มี
พอนำไปแล้ว
ปลูกสองต้นเลยนะเพื่อป้าต้นหนึ่ง
เฮ้ยตรงตรงนี้โคลนไม่เยอะเหมือนของเราอะ
ฮะ
เอ้ยนี่โคลนหน่อยเดียวเอง
พี่แก พี่แก
ป้าป้ากางเกง
ไม่ต้องเรา
พี่
ยีน
โคนค่ะ
แกโชว์ต้นไม้ให้ดูห้น่อย
ลงไม่ได
นี
อ่า
่นี่โอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันแฮะครึ่งหน้าแข้ง
นั่นแหละหนูก็ลงไปพวกกันนั้นหิ้วขึ้น
พา เราลงไปก็ล้มเปื้อนก้นอยู่ตรงนั้นแหละ นี่นี่ปลูกป่าปลูก
เอาเฮ้
เอ
ป่า
พอล้มแล้ว
พอพอแล้ว
เอ
พอ พอไม่มีกำลังใจ
เราเราลำนี้อาวุโสโอเคหน้ามาเยอะ
ถ่ายถ่ายรูปหน่อยพอ
ขี้โคลน
อ่าอ่าถ่ายรูปหน่อย
นี่เลยพอลงมือเองเลย
อ่ะขึ้นมาบนเรือก็พอล้างได้บ้างแต่เขายังมีน้ำที่นู่น
หมดยังคะหมดยัง อ่าได้ได้ได้หมดแล้ว
ฮะยังอยู่อีกเลย
คนนี้หมดแล้วคนนี้หมดแล้วครูวิลาไม่ลงอ่ะครูวิลา
ก็เขาให้คนละสองต้น
อ่ะเป็นผ้าใส่กางเกงนะ
เป็นไม่ได้ขึ้นหรอก
สองสองลำนู้นก็ลงแล้วนะครับไปปลูกกันริมริมนั่นเอง
นาฬิกาโดนโดนน้ำได้ไหม
นะฮะ
ได้
นะฮะ
นาฬิกาไม่เป็นไรหรอกเดินหรือเปล่านะ แซวกันเอง
อ่าถ่ายรูปหน่อยที่พี่
ไม่มีอะไรจะแซว เออกล้องพี่ไปไหนเนี่ย
อันนี้ นี่ทีม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ทีมทีมโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่นะครับ
เดี๋ยวที่แกตาเตะท่าหน่อย
เธอเธอต้องเดินตรงโน้น
ครูกับผอเนี่ย
เอ
อ่าถ่ายถ่ายอ่าอันนี้อันนี้เอาไปเถอะไปปลูกอะ
อ่ะภาพนิ่งภาพนิ่งพี่ปัญญาภาพนิ่ง ภาพนิ่งหน่อย
เฮ้ยพี่พี่ยังไม่เจออะไรเลย
ภาพนิ่งหน่อยแล้วภาพนิ่งหน่อย ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ไม่ได้เตรียมถ่ายรูปไง
นี่ภาพนิ่งมาเร็วเร็วเร็วคนถือ action รอนะ
อ่ะหันมาอีกที
ติดลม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 
หันหันหันพี่แกพี่แกเสร็จแล้วพี่แกหันมา
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งส่งรูปมาสุรีดู
โอ้ยดูแล้วดูได้ขึ้นยันเข้าเลย
ว่า คน ว่าอย่าเอาพ่อแกแกอยากให้พ่อออกกลับไหมถ้าไม่กลับจะปลูกกระเตงให้อยู่เลย
โอ้โหเราลงไม่ได้เราอย่างเงี้ย
โอ้นี่เลย
ไม่มีแรงแล้วมันไอ้นั่นล้มดึงมันดึงขาไม่ขึ้นอ่ะ
มันล่มไง นานไข่ตะคริวกินแก้
เดี๋ยวสองลำนู้นก็ดูสนุกสนานนะนั่นน่ะ
ตะคริวกินไปแล้ว
โอ้ถ้าสองลำนั้นก็สนุกสนานนะครับ
เอาถ่ายตะตูดพอ
สองสองลำแล้วก็
ไปถ่ายข้างหน้าสิ
ปลูกปลูกโกงกลางกันสนุกสนาน
เขาบอก action เก่งก้นให้ดีเลยนะ
อ้าว action
action ค่ะ
เอาเอาตูดออกไปเอาหน้ามามั่ง
หันหน้ามา
<laughs> ส่วนกองเชียร์อยู่บนเรือ <laughs> กองเชียร์อยู่บนเรือ
เอาเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
อ้าวได้
เอ๊
ถ่ายทุกช็อตพอมาไม่ได้แล้วทิ้งเลย
<laughs> รออยู่นี่นะ
รออยู่นี่นะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วมารับ
<laughs>
หอยเล็กหอยน้อย
ลำนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับอาวุโสโอเคนะ
โอเคว่องไว
อาวุโสโอเครวดเร็วว่องไว ก็เดี๋ยวจะไปต่อท้ายอีกคิวหนึ่ง <laughs> สองลำนู้น สองลำนู้นก็ลำลำกลางลำกลางลงหมดนะน่าจะน่าจะหมดนะ ส่วนลำท้ายนู้นเหลือสองสองคน
ของเราลำไหน
นะฮะเฝ้าเรืออยู่สองคน สามคนนะฮะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ของเรามั้ง
เนี่ยอันนี้ของเราเนี่ย
อันนี้ของเราอยู่นี่
ฮะลำนี้ของเราอยู่นี่
ใช่
ลำเดียว
อ๋อลำเดียว
อ๋อ
อันนู้นเขาตามแล้วมั้ง คณะเล็กๆวะเนี่ย
อืมเอาสองคนเขาก็มาด้วย
มันจะมีต้นกล้า
ลำลำลำนู้นของเราเป็นทีมวัยรุ่นนะครับ เป็นทีมวัยรุ่น ส่วนส่วนส่วนของเราเนี่ยอาวุโสโอเค <laughs>
พอปลุกกระเตงอยู่นี่ไหม
สองสอง ทีมทุ่งใหญ่นี่มาสอง generation วันนี้ <laughs> two generation Gen X กับ Gen Y
อืม
เสร็จแล้วครับ ของเรานี่ปลูกเรียบร้อยแล้วนั่นไงยอมหนึ่ง
ย่ำปลูกเป็นย่ำย่ำ
อีกกี่ปีมาดูใหม่
ฮะ อีกสิบปีเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ไหม
อยู่
<laughs>
คนน่ะอยู่ไหม
อยู่ ต้องอยู่ที่มาดูผลงานไง
หมอกมันก็อาจจะตายบ้างเนาะ คงไม่อยู่ร้อยหรอกอืม
คงได้บ้างแหละ
ส่วนส่วนเจนลำลำนู้นเจนเจน Y นั่นน่าจะ
มันมันโดนใบอะไรกินใบ
น่าจะปลูกเสร็จแล้วนะครับเริ่มลงมาล้างกันแล้ว
อาจจะตายต่อไปนะ
เริ่มลงมาล้างกันแล้ว
ก็มีบ้างนะเฮียมีบ้าง
สัมผัสบรรยากาศ
รอดบ้าง
ปลูกป่าชายเลนกันคนละเล็กคนละน้อย
เพราะน้ำมันท่วมนี่ปลาอาจจะกิน
แล้วก็ล้างล้างเท้าล้างขานะครับขึ้นเรือ
ไอ้ปลาตีนั่นนะเนาะ
เตรียมเดินทางต่อ